เอาไปชิมเลยครับผม ครับผมมื้อนี้มาบ้านเพื่อนโอนครับผมโอ้โหไม่รู้เขาจะให้อะไรดูดูอะไรนี่เรามาดูกันหน่อยสิ
วันนี้คือตะภาพน้ำครับ
ตะเภาน้ำเหรอ
ครับ
ปลาโถ ตะเภาน้ำปิดสนิทเลยนะ
เดี๋ยวมันโดนออกครับ
<laughs> สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งครับผมของแปลกของแปลกเอา ว่าสิก้อยดิบได้ไหมเพื่อน ก้อยดิบได้ปะ
ครับครับแล้วแต่คน
เอ้ยตะเภาน้ำมันคือบ่มีน้ำ
ดีๆนะ
โอ้น้ำให้มันกินจนแสดงว่ามันบืนขึ้นมากิน
<laughs>
สุดยอดเลยนาเวีย
ลองอันนั้นหน่อยดิ
โนนา อ่ะอันนี้นะ
ลองเปิดอันนั้นหน่อยดิ
<laughs> อุ้ยมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันดิ้นมันดิ้นอยู่นั่นน่ะมันดิ้นอยู่
เดี๋ยวทำไงเพื่อนเข้าถึงเดี๋ยวแป๊บนึงวะนี่
มันจะตกใจหนูกูได้ไง
ไม่ตกใจดอก
<laughs>
กี่ตัว
ตัวใหญ่เอ้ยตัวใหญ่ โอ้ใหญ่ใหญ่
ทำไมอลังการแท้
เดี๋ยวมันกระโดดออก
อ้าวมันไปทุกช่องนู้นแล้วอ้าวเพื่อนตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น นู่นนู่นนู่นเอาจัดจัดจัด
มันคือบ่จับ
ให้เพื่อนละจับ
ได้แล้ว
ไปไหนที
เขารู้
แสดงว่ามีรูทุกช่องเลย
มีครับเป็นห้องครับเป็นห้อง
เป็นห้อง
ครับ
พักผ่อนโอ้ยเพิ่นเลี้ยงหนูครับผม
มีห้องคลอดห้อง พักผ่อน
หนูหน้าบ้านเฮาเลยตัวนี้ธรรมชาติเลยครับผม
ครับบ่แม่นหนูผมเลย
หนูปากแดงกับประมาณอีกซ้ำ ไอ้เพื่อนให้หัวหันอะไรนี่
ดู เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนมีหรือเปล่า
เพื่อนให้หัวหันอะไร
อันนี้นะ
ใช่
อันนี้หัวหันปลาดุกครับ
หัวหันปลาดุก
นุ่ม
นี่แน่
โอ้เต็มเลยปุ๊บมาเนี้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรครับผม สุดยอดมีตัวใหญ่ เอาไอเราไปออกแล้วเราใส่บวงเอาบอก
ครับ
พอพันไม่พันเปิดครับผมโอ้ยเปิดวันเฮาเอาเปิดวันเฮา
เอามาเบิ้งเท่านี้
เอาจับเลยจับเลยจับเลย
เอามาเท่านี้ครับ
เปิดดูสิ
ดูก่อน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 กี่ตัวครับ
ไหนบอกว่ามีสองตัว
ดูก่อนมีกี่ตัว โอ้อันเนี้ย
เนี่ยเปิดอีกนะเพื่อนเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก
ถ่ายทันไหมเนี่ย
โอ
ใหญ่ไหมเนี่ยใหญ่ไห้มเนี่ย
ยพลอยเมย์ไหม พี่น้องครับ ดูธรรมชาติเลยครับผมแบบโอ้
อ๋อนั่นน่ะจับตัว
จับไม่ได้มันจะกัด
จะไปกลัวทำไม
มานี่ดิมาจับดิ
ยอด จับเลยครับพี่ มา
เดี๋ยวนะมืออาชีพเขามาจับครับ
ให้มืออาชีพครับผมมืออาชีพเพิ่นนะครับ
เขาเรียกบอกหารจับ
ไม่ยากหรอกไอ้เรื่องจับ
อ่ะบองอ่ะโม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 
เดี๋ยวจับให้ดู
โมขังแน่โมขังแน่
ไหนตัวไหนจะเอาตัวไหน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะปิดทางนี้ก่อน
อ่ะปิดทางนู้นใช่ไหม
โอ้
เออ
โอ้ธรรมชาติดีครับผม ดัดแปลงคือบ่อปลาดุกเข้าเลยครับโอ้สุดยอดให้เพื่อนโอนเลย มาทานเลยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย สุดยอด
ตัวใหญ่ไหมนะ
เจ๊น้อยกะสิก้อยกินครับผมก้อยเลือดครับ
ก้อยหนู
เอ้า
ก้อยหนูก้อยหนูใส่เลือด เลือดหนูจะมี
นี่แสดงว่าถ่ายนี่นะ
แล้วก็พูดเล่นพูดเล่น
ไอพี่เอา
เดี๋ยวเขา ไม่รู้เขาไอ้นี่
ทุกวันนี้
เสียงอะไรวะ
หาหนูกินไม่ยากครับผม
ใจหมดเลย
หนูธรรมชาติเท่าอยู่พี่
นี
ยกท่อตัวนั้น่ยกท่อตัวนั้นขึ้นผมว่าได้เลยนะ ใช่ไหมโอน นั่นท่อตัวนั้นอ่ะครับ
ไม่ใช่นี่อยู่ข้างใน
ผมว่าเอาท่อนั้นเลยดีกว่านู่นน่ะนู่นน่ะ
ครับแล้วแต่ท่าน ทำยังไงได้
ไม่มีกลิ่นสะอาดด้วย โอ้พี่น้องเอ้ยหนูแบบธรรมชาติครับผม
อันนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้กินคิวฝนตกมันไม่มีอะไรบังไง
นั่นวิ่งเข้าแล้วตัวหนึ่ง
หาสังสีมาบังเพื่อนหาสังสีมาบังเลย
แล้วมันมาโดน ครับ
สุดยอดครับผมเพื่อน
แต่จริงไม่มีกลิ่นหนูสะอาดเลยเราเลี้ยง
นั่นได้โผล่หัวแล้วโผล่หัวแล้ว โผล่หัวแล้วโผล่หัวแล้ว
เอ้า ไหน
ไหนมันโผล่หัวมาเมื่อกี้
เมื่อกี้ มันวิ่งเข้ารู
ไปจัดเลยตัว ธรรมชาติครับผม
ช่องไหนนี่ช่องไหนนี่ ช่องแปดดิ
ครับผม
<laughs> ทารุณกรรมสัตว์
ใช่สุดยอดเลยครับผมเนี่ยบรรยากาศครับผม เลี้ยงหนูแบบธรรมชาติครับสุดยอดครับผม อยู่บ้านปราสาทเบงครับผมบ้านเพนวนสนใจมาเอาอะไรครับผม พอแม่พันธุ์มันขายคู่ละ2,000ครับผม คู่หนึ่งครับตัวผู้ตัวเมีย ของแท้ครับผมตัวไงเลยเหรอครับผมหนูธรรมศาสตร์ครับ บอแมนหนูแขวเหลืองเลยตัวนี้ หนูปากแดงกับบอแมนครับผมแต่ว่าตัวหนูเป็นหนูโทนธรรมชาติเนาะครับพี่เนาะ ใช่ไหมเพื่อนโอน หนูโทนนาเรา
นั่นแหละหนูนา หนูโทน ตัวใหญ่
แบบธรรมชาติครับผม โอ้ยเขามาเอาเป็นประจำครับผมหนูเพื่อนโอน
ตัวหนึ่ง
นี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ยเพิ่นดูแลแบบอย่างสะอาดเลยครับผมเก็บตัวอาหารเก็บอย่างแบบธรรมชาติครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิสุรินทร์เท่านี่แหละครับผมบาทปราสาทเบงครับ อันนี้เราขึ้นอยู่หมู่14หรือ15 หมู่14ครับผมพี่น้อง
14ครับ
หนูเพิ่นเต็มบ่อตอนแรกเขาบอกว่า3ตัวครับผมบัดพ่อมาเบิ่งอีหลีพ่อแม่ครับ ปิ้งบึ้บ เอาละครับผมเดี๋ยว
เปิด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 
เป็นหัวอาหารข้าวเปลือกข้าวเปลือกเขายังเข้าครับผม
เปิด
นี่ครับผมข้าวเปลือกครับซูมให้เบิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับพี่
โอ้ยเห็นทั้งตัว มันคือเปียกใช่ปะ
ฝนลงใช่ไหมเพื่อน
ฝน
ดูแมนดูครับผมเพิ่นบอกว่าบ่มีหลังคาครับมองนี้ ขันฝนลงแล้วมัน เพียบ โอ้จีดึงเธอบาดบ่
ดูตัวใหญ่
เดี๋ยวพี่ตัวนี้
ตัวเล็ก
ดื้อครับผม ก่อยซุปดิบๆเลยครับผม เบิ่งมันเข่าหูเข่าหูแค่นี้มันก็รู้ว่าอยู่มืดในมุมมืดแล้วบอก นี่ครับผมหนูของแท้
มึงถ่ายคลิปหรือเปล่า
ตัวนี้ไม่เป็นไร
มึงถ่ายคลิปหรือเปล่าเมื่อกี้ ตัดออกเลย
นี่ครับผมพี่เนี่ย
เดี๋ยวว่ากูเป็นทารุ
นี่แหละครับผมหนูนาแท้ของผมนี่ปื๊ดมืออ้วนนะเนาะ มีการทดลองเลยครับผมพี่น้องมาเลยครับผมมาสเปงมูผมครับผม มาเหมาจัดเราเลยครับ หนูตัวนี้มันสลบมันห่อนแห้งครับ มาสองโตครับพี่น้องครับผมสุดยอดครับพี่น้อง มาซื้อหนูกับเพิ่นได้ครับผมราคามาหันแค่ตังค์นี่สิครับผม เพิ่นอาจสิขายให้กิโลละ150 100ยังก็ว่ากันไปครับผมเพื่อนโอนครับ หนูเหนือเต็มไปหมดเลยครับ พอพันธุ์เพิ่นนี่แล้วแต่เพิ่นเชิญเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดแล้วครับผมมันแห้ง
ห้าอะไรกันแล้วแต่เขาสี่พัน 200
โล 200เด้อครับพี่น้องเด้อแล้วแต่หนูมีบ่มีเนาะ หนูเนาะช่วงนี้หนูมันก็พอได้อยู่ครับผมเพื่อนโอนนะครับผมเต็มเลยอยู่เนี่ยอยู่บัตรประสาทเบงนะครับเด้อ อยู่สาปลาใหญ่ๆน่ะ <laughs> อยู่ติดสาปลา สระปลาใช่ไหม สปาหมู่อะไรนะโอ้ทั้งหมด
หมู่14ครับ
หมู่14ครับผมมาเลยครับพี่น้องอยู่ติดกันเลยครับผมตรงข้ามกันนี่แหละ เจอครับผมมีเลี้ยงแบบธรรมชาติครับหัวอาหารเพื่อนนั้นกินเขาครับผม
ผมกินข้าวเปลือก
เขาเปลือกบ้านเฮาเลยครับนี่เนาะ โอ้ ผมไปเห็นแต่หมูเขาเลี้ยงอย่างๆนะครับพี่น้องเบิ่งเพื่อนผมเลี้ยงแหวะธรรมชาติเลยครับผมปรับปรุงแบบธรรมชาติอาศัยว่าแต่ก่อนแต่ของหูว่าไปยิงหนูในโพนนะยังหูดีครับว่าหนูอยู่แบบไหน <laughs> สุดยอดเลยโอนเฮ้ยสุดยอดเลย มาทานครับผม จัดครับพี่น้องมาจัดเด้อผู้ใดขาดกับแกมโอ้สงกรานต์คงยังไม่เหลือแล้วมั้งนี่เดี๋ยวจะให้หมดก่อนสงกรานต์
ปีใหม่สงกรานต์มา
เดี๋ยวให้หมดก่อนสงกรานต์เลยดิ <laughs> พอดีแล้วมาจากกรุงเทพมาโอ้ยทำไมหนูหมดเพื่อนโอน <laughs> ครับผมพี่น้องเบิ่งหนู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  เนี่ย มันใช่ไหมเพื่อน
มันครับมัน
เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมว่าหนูไอ
ยอดเลยครับ ทนไม่ได้ครับรุ่นนี้ทนไม่ได้ครับ
เบิ่งหนูฟาร์มของเพื่อนผมครับผมอยู่บ้านบริษัทเบงว่าสิสุดยอดปานใดนี่ เดี๋ยวอย่างมันก็หูแล้วครับ แต่ผมรับประกันเลยครับว่า หนูธรรมชาติกินข้าวเปลือกบ้านเฮานี่สุดยอดครับผม หนูนาครับผมนี่แหละครับของแท้
เขากินชมพู่ วันละกิโลทุกวันเนี่ยเก็บมาให้มันกิน
เหลืองอ๋อยเลยถ้าหนูเลี้ยงนี่ ตัวนี้ธรรมชาติแท้ๆครับพี่น้องเอ้ย
ธรรมชาติ
เหมือนโอ่งเด้อครับผมมาเอาเด้อเผามาเอาเด้อโลละ200ครับผม เดี๋ยวพี่เราจะให้ครับ ข้อมูผม เพื่อนโอนครับเพื่อนโอนเตรียมตัวมาเอาเนาะพี่เนาะเตรียมตัวจัดเลย โลละ200โอ้ยสงกรานต์มาคนบ้านเบงมาไม่ได้กินจะไปไงดี สงกรานต์อย่าไปใกล้คนกรุงเทพนะเดี๋ยวเจอโควิด
โควิดอะ โควิด
เชื้อมันแรงจริงๆ ทุกวันนี้เขาว่ามันจะมากับฝนนะพี่
มา
โควิดมันเป็นเชื้อที่ทำขึ้นมาเองเลย
นั่นแหละ
ทำขึ้นมาเองพวกเองต่างชาติ
สงครามไวรัส เอาครับผมพี่น้องเอา
มีความแบบ
ไม่ใช่พี่น้องเฮา
มันจะล้างโลกแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ
นั่นแหละ
หนูพุกครับผมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเค็มเนอะ
เค็มมาพี่
เกลือมันจะเค็ม
เอ
เม็ดใหญ่
เอา เดี๋ยวมาแดงให้พี่แกนะครับพี่น้องเอาว้าวยอด ยอดแล้ว
เพราะมันจะเค็ม เกลือเม็ดใหญ่ เก็บไปชิมดูสิ
สุดยอดแล้วครับนี่ ใส่ไปกับไอ้ตะไคร้ด้วยป่ะพี่
เดี๋ยวเอาตะไคร้มาก่อน
นี่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราตะไคร้มาใส่ครับผม ดังไฟแล้วดังไฟแล้วสุดยอดครับผม หนูบานๆครับผมหนูทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง เราลุ้นกันครับผมนี่ครับผมหนูเฮา มือเอาเลยครับผม ครับผมพี่น้องดวงพื้นที่ครับผมจะจัดการให้ครับผม สุดยอดแล้ว หากินหนูครับผม ตัวใหญ่เกินใช่ไหมพี่
ตัวใหญ่ ถ้าไปหมกในไม้ไผ่มันจะเนื้อมันจะนุ่มหอม
อ๋อ
ใส่ไม้ไผ่ไง
ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกตอนย่างแล้วครับผม นี่ครับนี่ สุดยอด รอชิมครับรอชิมครับพี่น้อง เอ้ยครับพี่น้องหนูฟาร์มนี่ครับสุดยอดเลยครับผม มาอีกท่านอีกครับผมมา นี่ครับผมนี่พี่น้องโอ้สุดยอดครับผม มาทาน มอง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  มาชิมหนูเพื่อนเราหน่อยสิ
No
พี่น้องเอ้ยเอาเพื่อนโอนชิมก่อน
อร่อย อร่อยเหมือนหนูที่บ้านไหม
โอ้หนูที่บ้านนะอร่อยคนละแบบ
<laughs> ไอ้
อ่ะ
เรียนลูกหน่อยเรีย มาลงคลิปหน่อยดิ
พี่ครับ พี่ครับ กินหนูครับผมหนูปากแดง เยอะไปแกไปฮะวัดชิมดูเพื่อน
ไปแล้ว
สุดยอด อู้หอมครับผม
หนูเนี่ยถ้าจะกินให้อร่อยนะเราต้องหักก่อนหักลำครึ่งหนึ่งนะ
เอาเพื่อนหักเลย
เราต้องหักให้มันหักปุ๊บ แล้วเราก็ฉีกเนื้อมันมา
เอาจัดเลยครับผม
ครับแต่มันร้อน
เดี๋ยวมึงเปิดโอนหักอ่ะเออเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวผมกินหางมันก่อน
อันนี้ด้วย
ยอด
มันร้อนจริง
เออเนาะ
นั่นเห็นไหมมันร้อนบอกแล้วว่ามันร้อน
สุดยอด โอเคไหมเพื่อนโอเคไหม
ตามลำบากแล้ว ตามลำบากแล้วกินแค่นี้แหละ <laughs> กระเดาแล้ว
<laughs> มาเลยครับพี่น้องน้ำกันครับผม เตรียมตัวจัดการมากครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ สั่งผมมาเลย เดี๋ยวมาเอาเพื่อนโอนให้ เต็มบ่อ ธรรมชาติล้วนๆเนาะโอนเนาะ
ของแท้เลยครับของแท้
ของแสบครับ น้ำกันครับผมน้ำกันพี่น้องอ่ะ มาเด้อมาเด้อ เพื่อนเอาอาหารให้แล้วครับ เอากับชิมครับผมอยู่บ้านประตับเองครับผม โล200ครับ นี่ครับผม มาน้ำกันครับผมน้ำกัน ตัวใหญ่เลยครับผมว้าวขอบคุณมากครับพี่ กินข้าว กับข้าว
ตัดก่อน
โอเคครับพี่มาตัดเอาเลยเด้อ นี่บักไงบักเอฟครับ อันนี้ก็ให้หัวอาหารแล้วนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
เฮ้แกมาอีกแล้วเพื่อนโอน เปิดเถอะ
โอ้
นี่บักเอฟเลยเนี่ย
ตัวใหญ่เลยว่ะ
ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้ครับ เตรียมตัวเด้อจัดออเดอร์ไว้เด้อเดี๋ยวเข้ามาหา
ลุก
โอเคครับผมเอาไปน้องชิมเราเลยครับผมบอยได้เปิดกล้องเลยครับผมตอนกินแล้วปิดเราด้วยครับเด้อ
ครับอันนี้มัน
ไข่หำเตะโอ้ยตับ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 
<laughs>
ตับหนู ปอดหนูปอดหนูโอเคครับพี่น้องเอา นี่ สุดยอดเลยนะโอนเพื่อน
ครับ
มันโคตรใหญ่อ่ะ ช่อง8เลยไหมเพื่อน
แล้วแต่มึง
โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะก้อยหนูให้กินครับผมรอต่อไปครับ